ครับ มื้อนี้ก็มา ลงทุ่นลอยครับ เพราะว่าเพิ่นลงอยู่นี่กันได้ชะโดตัวละ 6-7 โลครับ ก็เลยหาปลาสูตรมาลงทุ่นลอยครับ เช้าได้ปลาสูตร 17 ตัวครับ มาฮอดนี่โมงครึ่งครับ ตื่นสวย เพิ่งลงเบ็ดเสร็จครับ เอาทุ่นลงไปวางแล้วครับ ใส่ทุ่นลอย โอ้ อยู่กลางหมด เช้าวันดีๆ ครับ แต่ว่าตอนนี้คือหาย รอชมครับ จะเป็นแนวใด ลงหกคันครับ คันเมกะแคทครับ คันเมกะแคทสามคันครับ สี่คันครับ อ้าว จั่งว่ากันครับ โอ้ย ตัวน้อย ตัวน้อย เฮ้ย เอาแล้วครับหนึ่งตัว ได้แล้ว ได้แล้ว เมื่อกี้พลาด ว่าหันตัวใหญ่กว่าอยู่หันนี่ ตัวใหญ่ว่าหันหนักกว่านี้ อันนี้มันเบา เมื่อกี้คันนี้หลุดนะครับ รอกเบสหลุดครับ Thunderbird หลุด แต่ว่า Thunderbird X ไม่หลุดนะครับ โอเคครับ ฝนตกครับ ตอนนี้ฝนตกครับ โอ้ย ลมอีกต่างหาก
สิ่งที่ยาวนานกว่าสิ่งไหน นั่นก็คือใจที่ฉันให้เธอ และสิ่งที่ยืนยง
โอ้โห ฟ้ามืดมาเลย
ก็คือเธอกับความเฉยชา
ลาก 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 ยิ่งแม่ ยิ่งแม่ โอ้ ก็ปล่อยล่ะ โอ้ย เปิดเบรกแน่นโพด
หลังหนึ่ง นี่ เนี่ย
โอ้ย
นี่
หลุด
โอ้
บ่อยู่ โอ้ย ขาด
ฮะ
ขาด แม่มึงบ่บาด
โอ้
กูบ่เคยขาดจักเทื่อ เอาคือขาดวะ
โอ้ ขาดนี่
ขาด โอ้ ขาดบ่แม่นน้อยๆ พร้อม ขาดหลายพร้อม
โอ้
แม่น ใส่ล่ะ ไปฮอดไสแล้ว
เสียแดงได้อยู่เลย ขาดแนวเจ้า เสียแดงเอาได้อยู่เลย
อยู่ไสแล้ว ทุนบ่เห็นทุนขึ้นแหม
ทุนมาอยู่น้อยดอก บ่ได้ขึ้นโลดดอก ลองเบิ่ง มันติดตามตา มันก็ได้ มันบ่ของเนี่ย
ทุนข่อยมันบ่คือทุนเพิ่นเด้ ทุนข่อยบ่ได้มัด แต่ปลาดึงก็รูดไปเลยแล้ว โอ้ย เอ้ย ขาดกลางพี้ได้ยินนี่ ขาดยาวเติบอยู่ ขาดเป็น 20-30 เมตรพุ้น บ่ลอยดอกทุน ไปฮอดไสแล้ว บ้า แต่ก็วัดแฮงกว่านี้ โอ้ บ่แม่น อันนี้มันขาดย้อนอันนี้ ขาดยาวเด้นี่ เนี่ย ไปใกล้แตก ไปใกล้บ่มี วงในมันบ่มี โอ้ย ฮอดไสเนาะบาดนี้เนาะ ลงน้ำบ่เนาะ มึงเอ้ย ไปฮอดไสเนาะบาดนี้เนาะ โอ้ย ไปใกล้แตก มันเพราะวัดขาด ครับมองแรง เก็บเบ็ดแล้วครับ ไปลงนาดินครับโอ้บ่แม่นลงนาดิน ไปลงทุนร้อยครับ ตีกระสูบหรือไปลงทุนร้อยอยู่นาเขื่อนครับ เข่าสามครับ เข่าสาม หลุดหนึ่งครับ วัดกระซ้ายขาดหนึ่งครับ ขาดประมาณ30 เมตรครับ ปลายไก่แตกครับ อันนกเป็ดนี่มูยิ่งครับ มูยิ่งเลยวะลงไปเอาด้วยเจ้า ผมก็ได้เลยลงไปเอาเพราะว่ายังตีอย่ามันเน่าครับ อันนี้ประสูตรตีบางแรกนะครับ ตอนกลับมาเนี่ยเกือบ6 โมงนะ ได้สักตัวเจ็ดแปดตัว อ่ะนี่ก็ที่เหลือจาก ลงนาดิเออลงทุนร้อยครับสองสี่หก แปด10 11ตัวนี้ปลาขยำบอหลากครับบอหลากสาย อ่ะ12ก็นี่เป็น20ครับ กับปลาดูตัวหนึ่งครับ2 โลกว่านี่แหละ2 โล กลัวๆอยู่ดอกครับ วัดขาดตัวหนึ่งครับ รุดตัวหนึ่ง อ่ะกลับบ้านครับ